เราอยากจะ พัฒนาเครื่องกลการเกษตรที่ ลดต้นทุนแล้วก็สามารถลดการใช้แรงงานเนี่ย ให้ได้เยอะที่สุด นะครับใช้ระบบอัตโนมัติสามารถทำงานได้เยอะๆเราที่ โดยที่ว่า ประหยัดเรื่องของค่าพลังงานต้นทุนของค่าพลังงานเนี่ย ให้มากที่สุดนะครับ ที่ตรงนี้รถไถไม่กล้าเข้า
รถไถไม่กล้าเข้านะ
แต่อันนี้ไปได้
แต่คันนี้กล้า
คืออันนี้เนี่ย
<laughs>
รถคันนี้นะเป็นรถที่ใช้ โซลาร์เซลล์
อืม
ซึ่งเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ใช้ไฟฟ้าทั้งคันเลย ข้างหน้าสังเกตนะข้างหน้านะ ก็เป็นป่าอันนี้ทีมงาน ตอนนี้ขนาดนี้ใน 17 นาฬิกานะ
เออ
แล้วก็แสงแดดขนาดนี้เนี่ย ดร.มานพบอกว่ามันเพียงพอกับการที่จะต้องใช้งาน
อืม
คือสามารถจะใช้งานตลอดอ่ะ เนี่ยป่านนี้นี่รกนะ แล้วก็มันมีต้นไม้ขวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันก็สามารถที่จะบุกผ่านเข้าไปได้ครับด้วยพลัง
ที่กลัวอยู่อย่างเดียวก็คือว่ารังแตน
โอ้โห <laughs> กลัวอย่างเดียวรังแตนนะฮะ
มีแตนด้วยเหรอครับ
ตอนนี้เรากำลังลุยในป่าครับ
โอ้โหนี่
ลุยในป่า
อันนี้คือป่านี่
นี่
ดูครับดูครับ
ข้างหน้าเราจะไม่รู้เลยจะออกยังไงนะครับ
เนี่ยท่านดู
ไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่าไง
ไม่รู้ไปได้หรือเปล่าฮะ
เนี่ยท่านดูครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นป่าที่
<laughs>
เป็นปีแล้วครับที่จะ ไม่ได้ตัดหญ้านะ แต่ทีนี้
น่าจะหลายปีแล้ว
น่าจะหลายปีแล้วนะ
โอ้โห
แล้วหญ้าก็ขึ้นรกมากเลย
รกมากเลยครับ
แต่ว่า
นี่ฮะ
ดร.มานพเนี่ยท่านได้คลุกคลีอยู่ที่นี่ครับจะ9 ปี เลยก็กลับป่าลงมาให้เราดูกัน
โอ้มดแดงกัดเลย
มีมดแดงด้วยครับ
หรือแตนหรือมดแดงไม่รู้
ไม่แตนกับมดแดงเลยสองอย่างนี้
ระวังพี่ระวัง
นะครับผม อันนี้ติดต่อ
มีอีกอย่างหนึ่งก็คือวิ่งลงสระน้ำ
โอ้โห
มันมีสระน้ำอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
ข้างหน้ามีสระน้ำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะ
นี่นะวันนี้ให้เห็นว่า ลุยได้เลยครับรถคันนี้เนี่ย เห็นไหมฮะลุยป่าได้เลย
รถคันนี้เนี่ยเรียกว่า
นี่นะครับพลังงานแสงอาทิตย์
มีสระหรือเปล่าไม่รู้
มีสระข้างหน้ามีสระครับ <laughs> น่าจะมีสระต้องออกนี่มากกว่า
นะ
ออกซ้ายครับออกซ้ายข้างหน้ามันเหมือนมีที่ต่ำอยู่
หักซ้ายเลยครับ surveyor บอกว่าหักซ้าย
<laughs>
หักซ้ายออก
เนี่ยนั่นมันเริ่มพันแล้ว
มันก็ไม่กลัวครับ
กำลังใส่ เราใส่ตัวกันอยู่
อ๋อไม่ใช่เพราะมันมีท่อน้ำอ่ะดิ ต้องออกซ้ายครับ
ตรงนี้เนี่ยยังไม่ใส่ตัวกัน
ต้องหักเยอะๆหักเยอะๆ ผมมองข้างหน้าแล้ว
ท่านบอกว่ายังไม่ได้ใส่ตัวกันนะ
ข้างหลังเป็นไงบ้างข้างหลังอ่ะตื่นเต้นไหมครับ
ยอดเลยครับสุดยอดเลยครับกำลังไม่ตกเลยครับมีพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวครับ
กำลังไม่ตกเลยฮะ
กำลังรถและกำลังคน
กำลังไม่ตกเลยครับ
ทาง ราบเรียบเลยครับพี่น้อง
ต้องถามว่าตัวขับเนี่ยพลังงานมันมาจากไหนเหลือเฟืออย่างนี้ครับ
โอ้ครับผม
เต็ม
นี่ฮะ
ครับครับ
เลยครับ
เป็นครั้งแรกของชีวิตเลยวันนี้
ขนาดข้างหน้าเป็นหลุมนะครับยังโอ้โหดันไปข้างหน้าได้เลยครับ
นี่ฮะ
โอ้โห
ให้ดูฮะ นี่ฮะโอ้โห
อันนี้ยากลกมากครับ
เรียบเขาเรียกอะไรราบเป็นอะไรนะราบเป็นอะไรนะ
คือวันนี้เนี่ยมาด้วยความมั่นใจนะ
อ่า
ดร.มานพมีความมั่นใจว่าพลังงานนี่มันเก็บ ได้มาก ไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยจะกลับได้หรือเปล่าโอ้
อ่า <laughs>
เข้าป่าลึกมากแล้วนะ
นี่ฮะ
ถ้าพลังงานหมดนะเราก็ได้กินข้าวลิงกันแน่ลุงพร
<laughs> นี่ โอ้โห ราบเป็นหน้ากลอง
อันนี้ต้นสะเดาต้นสะเดา
โดยเฉพาะ
เอาไว้ก่อนต้นสะเดา
ตอนนี้หญ้าคามิดหัวแล้วครับนี่ฮะข้างหน้าเรา โอ้โห นี่ฮะนี่ฮะ ราบเป็นหน้ามีแรงพลังเหลือเฟือ
โอ้โหมัน พลังเดี๋ยวพลังมากมากจริงๆเลย
พลังมากๆเลย พลังจากแสงอาทิตย์
อย่างนี้อธิบายอย่างไรครับว่าพลังมันแรงขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
พูดตามภาษาของ
อันนี้จะมีปัญหาไหมเดี๋ยว
ก็ เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าเนี่ยอย่างรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังเนี่ย
วิศวกรรมเนี่ย
สูงกว่ารถเครื่องยนต์อีกนะครับ
โอ
คือเรากำลังพูดถึงเรื่อง
้
EV กันอยู่นะ
ใช่ใช่
กำลังพูดถึงเรื่อง EV กันอยู่ในเทรนด์นี้นะแต่ทีนี้กำลังรถไฟฟ้าเนี่ยคนก็สงสัยกันว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำ
โอ้ อืม
มันจะไปได้ไกลจริงหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าเราพอเรามาดู เครื่องที่เขาที่ดร.มานพมาทำกับกรมการเกษตรเนี่ยลุงพร
ครับ
มันบรรลุเลยอ่ะเรื่องนี้เข้าใจเลยไม่ต้องอธิบายเลย
บรรลุเลย อืม
ภาพเนี่ยอธิบายได้เลยนะ นี่เห็นไหมท่านเห็นไหมท่านเห็นไหมครับ อันนี้คือหญ้าคานะ
ข้างหน้าปลอดภัยฮะไม่มีสระน้ำ
หญ้าคา ครับอันนี้จะจ้างให้มาเนี่ย จ้างให้มาลุงพรรับค่าจ้างเท่าไหร่จ้างให้เดินมาคนเดียวเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
เราประมูลโดยที่
นู่น ราบเลย
จ้างให้เดินมาเท่าไหร่โอ้โหนี่ข้างหลังเนี่ยก็ได้เลย
ราบเลยราบเลย ราบเลย
ดูต้นไม้ต้นนี้ลุงพรต้นไม้ต้นนี้เนี่ยต้นใหญ่มากเนี่ย
เออ
กำลังลาบ เป็นหน้ากลองแล้ว
ราบเป็นหน้ากลอง
น่าจะเป็นครูหรือเปล่าข้างหน้าครับ
ไม่ใช่มันนั่น
โอ้ผมนึกไม่ถึงเลยเนี่ยว่าจะเข้ามาทางนี้เมื่อกี้
ไม่เชื่อเลยนะ
ยังงงว่าไอ้จะเลี้ยวขวาได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ออกมาที่โล่งแล้วครับออกมาที่โล่งแล้วครับ มาทางปกติแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นเนี่ยมาทางปกติแล้ว
ตรงนี้ก็ยืดไป
นั่นคือหลังคานี่คือพลังแสงอาทิตย์ นี่ฮะพลังแสงอาทิตย์นี่ขนาดแดดไม่แรงนะ5 โมงกว่าแล้ว
นี่ครับวิธีเทคนิคเอาหญ้าออกเทคนิคเอาหญ้ามา
<laughs> ครับ เทคนิคเอาหญ้าออกถอยหลังครับ
ถอยหลังแล้วมันก็หลุดออกเอง
นี่ถอยหลัง
อันนี้ เอาละครับ เอาเดินหน้าได้เลยครับ กลางคืนแล้วเดินหน้าได้ นี่
เป็นไงฮะผู้โดยสารดีไหม
เชิญครับเชิญครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับต้องเชื่อครับนะครับไม่น่าเชื่อครับ
<laughs> ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อเหรอ
ครับดูแสงอาทิตย์ข้างหลังครับเห็นไหมแสงอาทิตย์นะฮะ
แสงอาทิตย์นะ
แสงอาทิตย์อันนี้คือแผงครับแผงข้างบนนะฮะ
นี่คือพลังงานที่สำคัญ อันนี้คือแผงอะ
ครับจากแผงมาที่แบตเตอรี่ครับที่ยืนอยู่ครับ
ฮะ โอ้โห
จากแผงเสร็จแล้วเข้าสู่ตัวมอเตอร์ครับมอเตอร์ครับมอเตอร์เข้าสู่ระบบพ่วงนะครับ
อ่า
มีพ่วงหน้าพ่วงหลังนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อครับ นะครับ และเกียร์มีแท่นเกียร์
อธิบายได้ไหม
ต้องมีกำลังเกียร์ผมว่าน่าจะโอ้โหถ้าเกียร์ไม่เสถียรจริงๆคงจะลุยที่ลักษณะอย่างนี้ไม่ได้ครับนะครับ
โอ้ยสุดยอดจริงวันนี้ครับ นี่รอ โอ้ยอดเยี่ยมเลยวันนี้ได้ลุยป่า
เนี่ยไฟมันชาร์จอยู่ตอนนี้
อ๋อนี่ไฟชาร์จอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้
เนี่ยไฟชาร์จอยู่ตอนนี้ 11.3 แอมป์
13M
อันนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือว่าเป็นการ
11.3 M ใช้ไปใช่ไหมที่ใช้ไป
ฮะ
เตรียม
11.3 แอมป์ใช่ไหม
ไม่ครับชาร์จใหม่อยู่ 11.3 แอมป์
ชาร์จไหม
อ๋อ
ตอนนี้ใช้ไปประมาณเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะประมาณสัก1%
โอ
1%
้
ที่เราวิ่งไป
และต่อไปนี้ก็คือว่า
ถือว่าประหยัดพลังงาน
รถคันนี้จะเป็น
อันนี้แดดมันไม่แดดไม่มีเพราะแดดถ้าปกติแดดไม่มีถ้าแดดมีเนี่ยก็คือว่า
แต่ไม่มี
ไฟที่ใช้กับไฟที่ออกเนี่ยไฟที่ชาร์จกับไฟที่ออกเนี่ยมันจะใกล้เคียงกัน
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่ที่เราจะใช้ก็คือเพื่อที่ว่าช่วงที่ว่าแดดอ่อน
ครับ
มีเมฆบัง ก็สามารถที่จะยังขับทำงานได้ปกติ
ช่วยบอกถึงความเป็นอัจฉริยะของรถคันนี้หน่อยต่อไปจะไม่มีคนขับแล้วเป็นไงครับ
รถคันนี้เนี่ยเป็นระบบ tracking ที่เป็น AI แล้วก็ มีระบบขับเองโดยอัตโนมัติไม่ ถ้า มีการกำหนดแปลงสามารถที่จะวิ่งไปทำงานได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้คนขับ
นี่คือ smart farmer จริงๆ
ระบบการเลี้ยวระบบอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามาดูเนี่ยส่องไปดูนะครับมันจะมีมอเตอร์บังคับเลี้ยวอยู่
อืม
ข้างในเนี่ย
อืม
สำหรับควบคุมการเลี้ยว ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเลี้ยวได้เองเหยียบคันเร่งได้เอง แล้วก็ control ไฮดรอลิกสำหรับ
โอ
ในการลงแป้ลง
นี่คือ control ไฮดรอลิกเวลาลงแปลงครับ
อันนี้ตัวเจาะตัวผานตัวเจาะนะ
ตัว เซาะร่อง
ตัว
ตัว
ซอร่อง
ซ้อร่อง
ขุดร่อง
ตัวนี้ซ้อร่อง
อืม
เป็นหัวจอบที่ใช้ในการขุดร่อง
ขุดร่อง
อันนี้ก็คือยัง
เดินท่อน้ำเนี่ยต้นท่อPE ท่อประปา
สำหรับวางร่องสำหรับตอนที่จะปลูก
อืม
ซึ่งหัวที่เราใช้เนี่ยแล้วแต่เราจะใช้ปลูกอะไร
ครับ
มันก็จะวางร่องไปตามมันนั้น
อืม อืม
แล้วก็กำหนดความลึกของตัวร่อง เรียบร้อยด้วยตัวปีกของมัน มีไฮดรอลิกในการที่จะกำหนดความลึก
อันนี้พัฒนาขึ้นมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพัฒนาขึ้นมาที่ตั้งใจเป้าหมายเอาไว้เนี่ย
ตัวรถเนี่ย 100% แล้วครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ระบบ
อืม
tracking จากดาวเทียมเนี่ยซึ่งเราสามารถ tracking ผิดพลาดบนพื้นดินเนี่ยไม่เกิน2เซน นะครับก็ เวลารถวิ่งไปเนี่ยสามารถวิ่งตามรอยล้อเดิมรอยยางเดิมได้เลย
ครับ อืมอืม
โดยที่ผิดพลาดเนี่ยไม่เกิน2เซน
ครับ ต่อไปเมื่อ
เป็น tracking แบบ เขาเรียกว่า RTK
อืม
GPS แบบ RTK ซึ่ง GPS แบบ RTK เนี่ยก็คือแบบเดียวกับที่ใช้กรมที่ดินใช้ในการปักหมุดโฉนด
อืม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 ครับครับ
ก็คือว่า เป๊ะมากนะครับ
เยอะมาก
ซึ่งในระบบของเราเราใช้เบสของตัวเองเนี่ยความผิดพลาดปกติก็จะไม่เกินเซนหนึ่ง
โอเค ครับ
แต่ว่ามาตรฐานก็อยู่ประมาณ2เซน
อันนี้เรามีการไอ้ทดลองใช้เท่านั้นวันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นเราเห็นหญ้าติดตรงเนี้ยต่อไปเนี่ยพอ พัฒนาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไม่เห็นแล้ว
จริงๆเราไม่ได้วิ่งในแปลงหญ้าครับโดยลักษณะการใช้งานของมันเนี่ยปกติ
<laughs> เออไม่ได้วิ่งในแปลงหญ้านะปกติ
เอออันนี้ก็คือเพียงเป็นการทดลองตรงนี้
แล้ววันนี้วันต้องการทดสอบ สมรรถนะรถเหรอครับหรือไงฮะต้องวิ่งในป่า
ก็ เมื่อสักครู่ไปลองในป่าซึ่งมันเป็นดินที่แบบว่าเป็นโคลนเป็นที่
อ่า อ่า
อืม
สมบุกสมบันเผื่อว่า
ครับ
มีความจำเป็นเนี่ยต้องไปใช้บุกป่าหรือว่าขน
อืม
ของผลิตผลการเกษตรออกมา
อุปกรณ์ อ๋อ
อย่างบางรุ่นเนี่ยเราก็ทำให้มันเป็นรถดำได้นะครับ
อืม
อืมอืม
ซึ่งสามารถที่จะบรรทุกเนี่ยของได้เนี่ยหลายตัน
ครับ
นะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็คือว่าบรรทุกออกจากแปลงเกษตรเนี่ย
ครับ
3-4 ตันเนี่ย
โอ
บรรทุก้ได้สบาย
สบายสบาย
อ๋อใช่เมื่อกี้เนี่ยไม่ไอ้น้ำหนักเดียวไม่มีเลย
ๆโดยที่ว่าลอง
<laughs> น้ำ
เอาเมื่อ
มันเป็นรถ
หนักนี่
กี้น้ำหนัก
เอนกประสงค์
ไม่มีน้ำหนักจะไม่ค่อยดีครับ
ไม่ถึง 200โล ครับอ่าครับ
แต่ถ้ามีน้ำหนักก็ใช้ได้
อืม
อย่างน้อยเท่าไหร่3 ตันเนี่ย
อ๋อ ถ้ามีน้ำหนัก
อย่างน้อย3 ตัน
เพราะว่าเราจะทำรถเนี่ยเราแบ่ง
การขับเคลื่อนจะดี
คืออันนี้สำหรับรถที่ใช้ในการปลูก ส่วนประเภทหนึ่งก็คือรถที่ใช้ในการเก็บเกี่ยว
อืม อ่าอ่า
แล้วก็ถ้าเป็นรถที่ใช้บรรทุกขน
อืม
เราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะมีดัมติดในตัว ไปถึงก็เดินได้เหมือนกันใช้ความเร็วได้เหมือนกัน
อ่า อืม ครับ
นะครับก็อยู่ที่ตัวเกียร์นะครับซึ่งเกียร์เนี่ยเราก็มีหลายเกียร์มีเกียร์ทำงานกับเกียร์เดิน เกียร์สำหรับวิ่งอย่างเงี้ยนะครับก็
อืมอืม
อืม
สามารถแยกได้ แต่โดยปกติเวลาเราใช้ระบบ tracking ในแปลงเกษตรเนี่ยเราใช้เกียร์เดียวเราใช้มอเตอร์เนี่ยในการควบคุมว่าต้องการ ความเร็วสูงรอบสูงแล้วก็ หรือว่าความเร็วต่ำแล้วก็กำลังสูง นะครับอย่างที่บอกว่าขณะนี้ รถไถนาติดในหล่มเนี่ย คันนี้ลากขึ้นมาได้สบายๆลากมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ลาก
โอ้โหลากมาแล้วลากมาแล้ว
รถหกล้อที่ติดลมเนี่ย
ครับ
ลากมาแล้วครับ
ลากมาแล้วคันนี้ลากมาแล้ว
ใช่ครับใช่ลากมาแล้ว
นี่
ก็ใช้งานได้ครับ
ลากมาแล้วลากมาแล้ว
เป้าหมายการพัฒนาจนไปถึงพาณิชย์เนี่ย
เออ
มีอย่างไรบ้างครับ ไปถึงในเชิงพาณิชย์เนี่ย
ก็ ยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิด <laughs> คือเป็นนักวิจัยเหมือนกันทำกัน
แต่เรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะ พัฒนาเครื่องกลการเกษตรที่ ลดต้นทุนแล้วก็สามารถลดการใช้แรงงานเนี่ย
ครับ อืม
ให้ได้เยอะที่สุด นะครับใช้ระบบอัตโนมัติสามารถทำงานได้เยอะๆเราที่ โดยที่ว่า ประหยัดเรื่องของค่าพลังงานต้นทุนของค่าพลังงานเนี่ย
อืมอืม
ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็
ครับ
ทนอายุการใช้งานการดูแลรักษาต่ำระบบของไฟฟ้าเนี่ยที่มันจะต้องสึกหรอหรือว่ามีอายุเนี่ยก็คือแบตเตอรี่
อ่า
แต่แบตเตอรี่สมัยใหม่เนี่ยนะครับอายุการใช้งาน10ปีเนี่ยใช้แบบสบายๆนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่ ใหม่ขึ้นไปกว่านั้นอีกก็สามารถได้ถึงใช้งานได้ถึง 20-50 ปี เพราะนั้นปัญหาของการใช้งานพวกนี้ก็ อุปกรณ์เราไม่ต้องไปคอยเติมหม้อน้ำไม่ค่อยเคยเติมน้ำมันเครื่อง
อ่า ก็ไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีน้ำมันหม้อน้ำครับ
ไม่ต้อง ห่วงเรื่องความร้อนเรื่องอันโน้นอันนี้ทำงานซึ่งในลักษณะแบบนี้อันนี้เราทดลองใช้งานแล้วทั้งวัน โดยที่ไม่หยุดเลยนะครับวันหนึ่งทดลองทำที่ 8-9 ชั่วโมง
โอ้
ก็สามารถใช้งานได้
ครับ
นะครับวิ่งทำงาน 8-9 ชั่วโมงก็ทำงานปกติ
เช่นสมมติว่ามีการถ่ายทอดเผยแพร่ไปถึงเกษตรกรแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยเขาจะทำได้ ง่ายขึ้นไหมครับทำได้ง่ายยากง่ายยังไง ความสามารถของเกษตรกรเนี่ยที่จะเอาไปใช้เนี่ย
ผมว่าแต่แบบนี้ง่ายง่ายง่ายมากกว่าเครื่องจักรประเภทอย่างอื่นมากเพราะว่า
เปรียบเทียบกับเครื่องจักรอย่างอื่น
เรา ออกแบบแล้วก็พัฒนาที่จะให้มัน สามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายที่สำคัญคือมันมีเครื่องมือช่วยที่ทำให้
อ่า ครับครับ
ง่าย นะครับให้ง่าย
อืมอืม
อย่างเนี้ยอย่างพวงมาลัยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
ครับ
เราลูบได้ด้วยมือเลย
อันนี้คือ
อืม
ซึ่งน้ำหนักของรถเนี่ย
power นะ
โอ้โห
ครับครับ
ใช่ครับ
เออ
มันยิ่งกว่า power อีกเพราะจริงๆมันเลี้ยวได้เอง
ยิ่งกว่า power
ไหนดูเนี่ย
อืมอ๋อนี่ทำไว้เพื่อ
มันเลี้ยวด้วยคอมพิวเตอร์ครับใช่ครับ
โอ
ทำไว้เพื่อเลี้ยวได้
ครับ
้
เอง
ใช่ครับมันถูกออกแบบมาเลี้ยวได้เองซึ่งรถน้ำหนักขนาดนี้เราไม่สามารถ
เพราะฉะนั้นมัน อันนี้ก็
ลูบพวงมาลัยได้แบบนี้
อืมอันนี้คือ
ครับ
power จริงๆเอ๊ะปกติแล้วเครื่องยนต์จะต้องติดด้วยใช่ไหมไอ้รถธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยถ้าเครื่องยนต์ไม่ติดเราหมุนเองไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
power ทั่วไปเนี่ยแต่ตอนนี้มันอันนี้มันหมุนได้เลยนะ
ใช่ครับใช่ ครับ อันนี้มันจริงๆมันสามารถขับได้เองโดยที่ว่าเราอ่ะ
อ่า
คนขับเนี่ยก็คือมานั่งดูให้เครื่องมันไปทำงาน
อ่า ครับ
นะครับเดี๋ยวต้อง
เวลาเปิดอัตโนมัติเนี่ยต้องมีคนไปนั่งดูไหม
รอว่า ก็ต้องอย่างน้อยต้องมีคนควบคุมอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าคนควบคุมเนี่ยสภาพแวดล้อมของแปลงของอะไรต่างๆแต่โดยหลักถ้าเกิดว่าแปลงที่เคยทำงานแล้วนะครับ
อืม ครับ
เคยทำงานแล้วหนึ่งรอบเนี่ย ระบบเนี่ย AI จะทำการ จดจำข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดเอาไว้เพราะครั้งต่อไปไปทำงานซ้ำเนี่ยเรากดปุ่มแค่ปุ่มเดียวสั่งให้ เครื่องทำงานได้หมดเลย
อืม
เหมือนรถสมมติว่าเราต้องการที่จะเอารถคันนี้ไปทำเป็นรถตัดหญ้า
ครับ
นะครับ หรือทำเป็นรถตัวรถไถ
อืม
เราไถรอบแรกไว้ก่อนหนึ่งรอบแต่ถ้าเราไถครั้งต่อไปเนี่ยเรากำหนดว่าแปลงนี้คือแปลง A1
ครับ
เราสั่งให้มันไปทำงานแปลง A1 มันไปได้เลยโดยที่ ไม่ต้องมีคนขับแล้ว
อันนี้ผมเนี่ยอยากจะฟัง
คนก็เคยนั่งดูเฉยๆครับ
ผมอยากจะฟัง vision อันหนึ่งนะ vision หนึ่งที่ว่า ต่อไปเนี่ยคือเครื่องจักรกลเราใช้น้ำมันเราใช้พลังงานน้ำมันอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วแนวโน้มต่อไปเนี่ยที่จะใช้แบบนี้ AV แบบนี้มีอย่างไรบ้าง EV เนี่ยแนวโน้ม
ผมว่าต่อไปในอนาคตมันต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่า
ดรมานพ
ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าในระยะเวลา10 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ รถยนต์เนี่ยที่ใช้กันอยู่เนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหมดแล้วครับ
ครับ อืมอืม
นะครับก็คือว่าไฟฟ้าก็คือมีที่ชาร์จทั่วแบตเตอรี่ราคาถูกลงรถก็ราคาถูกลงการดูแลรักษาชิ้นส่วนน้อยขึ้น นะครับการบำรุงรักษาน้อย
ครับ
ต่างๆส่วนด้านของเกษตรเนี่ยหรือว่าพวกเครื่องจักรหนักเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีใครพัฒนาเท่าไหร่เพราะว่าตลาดมันอาจจะไม่ตลาดแมสมาก
ครับ
แล้วก็
อืมอืมอืม
ปริมาณของผู้ใช้มันน้อยกว่าการลงทุนทำด้านการเกษตรเนี่ยมัน ผลตอบแทนมันน้อยกว่าจะไปทำรถ AV เพราะ AV มันขายได้เยอะคนใช้เยอะ แต่เกษตรเนี่ยแต่เป้าหมายเราไม่ได้แบบว่าต้องการที่แบบว่า อะไรอะไปในเชิงธุรกิจเรามองว่า ถ้าเราสามารถจะพัฒนาเพื่อที่จะไปลดต้นทุนของด้านการเกษตรได้เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ของเกษตรกร
อืม ครับเป็นเป้าใหญ่เลย
แล้วก็ ลดกำลังของการใช้งานเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไปทำงานแบบ ใช้กำลังมากๆเนี่ยมันก็ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำเกษตรโดยใช้นวัตกรรมทั้งเทคโนโลยีด้านไฟฟ้าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ด้าน AI รวมถึงเทคโนโลยีทางด้านชีวภาพต่างๆในการที่จะสร้างความสมดุลให้กับแปลงเกษตร
โอ้มันดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ อย่างอันเนี้ยเราไปเนี่ยก็คือว่าเดินไปเนี่ยเงียบไม่ต้องมีไม่มีมลพิษไม่มีอะไรพลังงานเราบริสุทธิ์เพราะเรารับแสงจากแดด
อืม อืมอืม
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีแดดแล้วทำงานไม่ได้นะเรายังมีแบตเตอรี่สำรอง
อ่า
ที่สามารถได้เก็บพลังงานเอาไว้ได้ มันก็ยังคงทำงานได้ ไม่มีแดดเนี่ยเรายังทำงานได้อีก 3-4 ชั่วโมงแต่ถ้ามีแดดมันก็ทำงานได้ตลอด
อืม
นะครับไฟที่เหลือตอนจอดพักกินข้าวพักเที่ยง ก็เอาไฟนั้นไปชาร์จไว้ก็ยังใช้งานได้
ชาร์จไว้นี่ก็คือตากแดดเอาไว้
ก็แต่รถนี้ต้องตากแดดไว้ตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่าพลังงานของมันเนี่ยเราไม่มีสายลากไปชาร์จไม่เหมือนรถ
อ่า ครับ อืม
AV ที่ต้องไปเอาปลั๊กไปเสียบชาร์จ
เออ ครับครับ
ใช่ไหมครับ
เป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่
ไม่มีตู้ชาร์จ
มีแบตเตอรี่ก็วิ่งได้ไหมครับต่อสายตรงได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเพราะว่า
ไม่ได้ ครับ
ตอนที่ พวกแผงพวกเนี้ยเราเป็น high volt
อ๋อ
โอ้โอ้
นะครับมอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ที่เราใช้โวลต์สูง
อืม อ๋อ
นะครับ
อืม
เราต้องใช้แบตเตอรี่เนี่ยมาทำการแปลงกระแสเป็น
เป็นกระแส
high volt
อืม
แผงก็เป็น high volt นะครับ
อื
อืมอืม
ม
อย่างปั๊มน้ำเนี่ยที่เราใช้เนี่ยเราใช้ไฟถึง 400 ถึง 600 โวลต์
โอ้โห
นะครับ สูงกว่าไฟบ้าน ตัวปั๊มน้ำที่เป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับ
ช็อตตายเลย <laughs> โอ้โห
300 โวลต์ขึ้นครับ
300 โวลต์ไฟบ้าน
สูงสุดถึง900 โวลต์ครับเป็น
ไฟบ้าน 200 220
high volt ครับ
ไฟจากอันเนี้ยมันเป็น
อืม
DC หรือ AC อะ
ไฟจากแผงเป็น DC
DC
เป็น DC อ๋อ
ครับ ครับใช่ครับ เป็น DC แต่ว่าพอเราต่อ
เออ
มีการต่อแผงอนุกรมไว้เนี่ยแผงนี้ก็เป็น
มีทั้งหมด 3 แผง
เป็น AC
3 แผง
จากสามารถเป็น
เป็น DC ครับเป็น DC
อ๋อ
มี DC
อ๋อ
ตอนที่ไปขับที่มอเตอร์เป็นจึงเป็น
มาแปลง
AC
ครับครับ
อืม
จึงเป็น AC เพราะว่าถ้าเป็นมอเตอร์
อ๋อ
DC มันจะต้องใช้แปลงถ่านซึ่งมีอายุการใช้งาน
อืม
อืมอืม
แต่ถ้าเป็น AC เนี่ยไม่ต้องมีอายุการใช้งาน
ครับ
อืม
มอเตอร์เนี่ยก็คือว่ามันก็จะแปลงไฟ DC ให้เหมือนกับไฟ3เฟส
อืม
อืมอืม
นะครับเพื่อไปขับ ส่วนว่าการบริหารพลังงานเนี่ยการเค้นเนี่ยมันอยู่ที่การออกแบบตัวคลื่นตัวทรายของสนามแม่เหล็กเพื่อให้ขับพลังงานออกมาได้เยอะๆนะครับ
อืมอืมอืม
รถไฟฟ้าสมัยใหม่เนี่ยคือ อาจจะไม่ต้องมีเกียร์เลยก็ได้
ครับ
อืม
นะครับใช้มอเตอร์เนี่ยมาช่วยเพิ่มอัตราการเร่ง
โอ
อืม้
ครับ
รถไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถเร่ง0 ถึง 100ได้ภายใน3 วินาที
มันเป็น auto ไปในตัวเลย
มันเหมือนซุปเปอร์คาร์เลย
อ๋ออ๋อ
อืม
นะครับเหมือนซุปเปอร์คาร์เลยนะครับแต่เครื่องยนต์มันเร่ง
อ๋อ ครับ
speed เร็วขนาดนั้นไม่ได้
อืม
แต่ไฟฟ้าเร่งได้มันสามารถเพิ่มกำลัง
อืม
อืม
กระแสเข้าไปในช่วงนั้นนะครับอยู่ที่ตัวระบบ
ครับ
สมองกลที่ใช้ในการจัดการมัน
อืม
อืมอืม
อย่างบอก เห็นไหมครับว่าอย่างไดสตาร์ทเนี่ยที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ปกติเนี่ย
ครับ
สายไฟนี่ใหญ่มากเลยนะครับ
อืม
ครับครับ
สตาร์ทเนี่ยแต่ว่ามันไม่กี่วินาที
อืม
แล้วไดสตาร์ทตัวนิดเดียวหมุนเครื่อง6สูบ
อืม
ปุ๊บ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 ได้สบายสบาย
โอ้
อืม
อืมอืมครับ
เห็นไหมครับ กำลังของมันนะมันใช้กำลังฉับพลันในช่วงไม่กี่วินาที
อืม
เหมือนรถก็เหมือนกันพอมันสตาร์ทปื๊ดไปเนี่ยมันใช้กำลังช่วงเพิ่มอัตราการเร่ง
อืม
ครับ
ออกตัวเฉยๆพอออกตัวปุ๊บมันก็ลดกำลังไฟลงแล้ว
อ่า
อืม
อืมอืมอืม
มอเตอร์ของรถไฟฟ้าก็เหมือนกันมันใช้แรงขับไฟ speed ขึ้นไปหลายหลายเท่าตัวในช่วงเวลาตอนช่วงสตาร์ทนะครับแต่พอรถวิ่งเสร็จมันก็ลดไฟลงมา
อืมอืม อืมอืม
มอเตอร์ของรถแบบนี้ก็เหมือนกันก็อยู่ที่การจัดการพลังงานของการจ่ายไฟ
อืมอืม
ไอ้มอเตอร์ที่อันเนี้ยที่เราออกแบบเนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้ ตัวของการใช้พลังงานเนี่ยน้อยแต่ให้กำลัง เต็มประสิทธิภาพของไฟที่จ่ายออกไป
อืม
ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็คือแผงแค่นี้ทำงานไม่พอ ไม่สามารถใช้กับเครื่องจักรหนักคนหนักได้
อืม
นะครับแต่ว่าเราออกแบบว่าแผงเนี้ยพอ สามารถใช้ได้นะครับ
แนวโน้มแผงต่อไปเนี่ยคือเมื่อก่อนนี้ที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยราคาจะสูงมาก
ครับ
ทีนี้แนวโน้มต่อไปเนี่ยถ้าใช้กันมากๆเนี่ย
ผมว่าต่อไปมันก็ถูกลงอยู่แล้วครับ
ครับ
ผลิตเยอะขึ้นปริมาณเยอะขึ้นแล้วก็สารแร่หายากเนี่ย พวกสารซิลิคอนต่างๆเนี่ยมันก็เดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆ
อ่า
ก็เพิ่มขึ้นมา การผลิตที่ได้จำนวนเยอะเทคโนโลยีที่ดีขึ้นประสิทธิภาพในการรับพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยก็ดีขึ้นมันก็ ทำให้ ราคาที่ถูกลงต่อจำนวนวัตต์นะครับ
อืม
แผงรุ่นใหม่ๆเนี่ยขนาดไซส์เท่าเดิมเนี่ยมันสามารถรับ อย่างเดิมเนี่ยอาจจะเป็นแค่300 300 กว่าวัตต์ปัจจุบันมันไปถึงพันวัตต์แล้วนะครับ
อันนี้ของเป็นแผงของโมโนหรือว่าปูรี่อะฮะ
เป็นโมโนครับ
โมโน
ครับ เราแผงเนี่ยมาต่ออนุกรมกันเพื่อให้มันเป็น high volt
ให้เป็น high volt
นะครับ
ไฮโวน
ชอบไว
ครับเป็น high volt
วนมาก
high volt
ครับครับ
ไฮโวนมาก
ชอบเป็น high volt มากครับ
high volt เนี่ยก็คือว่าอุปกรณ์จะเล็กลง
อือฮึ
อ่าอ่า
อุปกรณ์เนี่ยจะเล็กลง แต่ว่าให้กำลังสูงได้เพราะว่าโวลต์มันสูง
อืมอืม
อือฮึ
อืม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 
นะครับโวลต์มันสูง
ครับ
คือถ้าอย่างแบตเตอรี่เราใช้ไดสตาร์ทเนี่ยนะครับเราต้องใช้สายไฟอันใหญ่ๆอย่างนี้
ครับ
อ่าฮะ
เลยนะครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
มันต้องใช้กระแสเยอะ
ครับ
ครับ
พอโวลต์มันต่ำ
อือฮึ
แต่พอโวลต์สูงเนี่ย สายเท่ากับ อะไรอ่ะ
นิดเดียว
นิดเดียวเท่ากับไส้ปากกา
อือฮึ อือฮึ
ครับ
มันก็สามารถที่จะ ให้กำลังเท่ากับสายเท่าหัวแม่มือ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
เพราะโวลต์มันสูง
อืมอืมอืม
อือฮึ
ครับครับครับ
ครับ
อือฮึ
อืมโอเคครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากขอบคุณมากเลย
สุดยอดสุดยอดครับครับ
คืออัปเดตเนี่ยเราจะมาตามต่อเมื่อมีการใช้งานเป็นทางการ
<laughs> เปิดตัว อ่า
ครับ
เปิดตัวเป็นทางการเนี่ยต้องมาตามต่อ
เป็นเชิงพาณิชย์เชิงรัฐถึงมือเกษตรกร
<laughs> วันนี้ยังไม่ถ่ายทอดแต่ผู้ชมที่ติดตามชมเราจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เรามาดูกันเมื่อไหร่แล้วมาเปิดตัวกันเมื่อไหร่นะฮะ
ครับ
ครับ
อันนี้ต้อง ขอบคุณดร.
ขอบคุณดร.
มานพมากครับ
มานพมากวันนี้
นะที่ ได้ให้เกียรติและก็เปิดโอกาสให้เรามาในสื่อช่องอื่นมาไม่ได้นะ
ที่ได้แบ่งปันความรู้นะ <laughs> ให้กับเกษตรก้าวไกลไปด้วยกัน
ก้าวไกลไปด้วยกัน
ผมลุงพรเกษตรก้าวไกล
ใช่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 
<laughs> ขอบคุณมากครับดร.มานพ
อ๋อคันนี้
นี่นะ
ถ่ายทำแล้ววันก่อนครับ
ไอ้นี่อีกคันหนึ่งครับเป็นแมคโคร
อันนี้ก็
อันนี้คือถ้าใช้ตัวใหญ่อย่างมากกว่านี้ได้ไหมฮะไม่ใหญ่
ถ่ายไว้ดูเฉยๆ แมคโครฮะที่เคยช่องเกษตรก้าวไกลเคยไปลงฮะแต่ยังพัฒนาไม่สิ้นสุดครับ
ได้ เท่าไหร่ก็ได้
ไม่เหมือนกับรถคันนี้
พัฒนาไม่หยุดยั้งโอ้โห
จะเรียกรถคันนี้ว่าไงครับคุณมานพ
ตั้งชื่อไว้แล้วยังครับชื่อ
ตั้งชื่ออย่างว่า
ฮะ
รถตั้งชื่อว่ายังไงดีให้มันจดจำได้ง่ายๆอ่ะแบบไทยๆ
ก็เกษตร AV ไง
เกษตรเอวีเหรอ
เอวี
<laughs> ไม่เกี่ยวกับชื่อคุณมานพเลยเหรอครับ
เอาเมื่อ พอเราไปนั่นแหละ
<laughs> ฮะ
ว่าต่อไอ้ตัวนั้นอุปกรณ์ชั่วคราวอยู่
นี่ สหสน ก็หวังว่าต่อไปนวัตกรรมเกษตรใหม่ๆโดยเฉพาะเทคโนโลยีจากคนเกษตรนะฮะ
ถ่ายภาพนิ่งกันหน่อย
พี่น้องเกษตรกรจะได้คิดขึ้นมานวัตกร จะได้คิดขึ้นมาเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยนะขอบคุณมากวันนี้
โอ้นวัตกรโอเค ลุงบอลเข้ามาถ่ายภาพนิ่งกันก่อนตรงนี้
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
โยใช่โย รถคันนี้อเนกประสงค์นะครับ สังเกตดูดีๆครับ ทะเบียนยังไม่มีนะครับไม่ต้องไปซื้อหวย แต่สิ่งที่จะให้เห็นก็คือหลังคารถ ดูฮะ เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ นี่แหละครับเห็นไหมครับ ตัดลงมาจากพลังงานแสงอาทิตย์น่าจะเป็นห้องนอนครับ นี่นะแล้วก็ถังบรรทุกน้ำ ต่างๆนะปุ๋ยเป๋ยบรรทุกได้หมดเลย อเนกประสงค์อ่ะ คันนี้คันเดียวเนี่ย มีคันเดียวเนี่ยใช้ประโยชน์ได้สารพัด